พุทธนะ arahaṃ sukho bhiyyo mahālābho namo buddhāya. Nāsaṃsimo mo saṃsināna jālīti buddha na arahaṃ sukho bhiyyo mahālābho namo buddhāya. Nāsaṃsimo mo saṃsināna jālīti buddha na arahaṃ.
เจริญพร ธรรมสวัสดี จากห้องพระวิมานธรรม บ้านอเล็กสวรรค์ นาจอมเทียน ชลบุรี ไทยแลนด์ค่ะ สวัสดีถึงญาติธรรมทุกๆ ท่าน ในเนื่องโอกาสปีใหม่ ช่วงเวลาเทศกาลปีใหม่ตอนนี้ ข้าพเจ้าขออวยพรให้ญาติธรรมทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดในปี 2567 นี้ด้วยเทอญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นปีมะโรงเนาะ มะโรงทองปีนี้ก็ทุกคนจะได้รับโชคดีตลอดไปนะคะ วันนี้แม่ชีได้มีโอกาสมาโชว์ห้องพระที่บ้านอเล็กสวรรค์ ซึ่งมีความภูมิใจมากเป็นในช่วงเทศกาลปีใหม่ และแม่ชีก็ได้ห้องพระใหม่ ห้องพระที่สวยงามตามข้างหลังที่ญาติธรรมได้เห็นวันนี้ เลยมีความภูมิใจ อยากจะขอขอบคุณคุณพ่อสมโชค แล้วก็คุณแม่สุนี แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องแหม่มภาวดีมาจากอเมริกา โดยเฉพาะที่มาจัดในห้องวันนี้ให้สมความปรารถนาของแม่ชี จึงเรียนขอบคุณมาทุกๆ ท่านด้วย เจริญพร I wish you a very, very happy new year for the new year, the year of the dragon, and have a healthy, wealthy, fulfilled life all this time, okay? แล้วอีกอย่างมีความภูมิใจอย่างที่สุดที่จะโชว์ห้องพระวิมานธรรมของแม่ชีในปีนี้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุด้วยทุกๆ บุญนะคะ เจริญพร